ด้วยศรัทธาพาครูหนุ่มใจแกร่งกล้า ปี 25 สู่บ้านป่าชายแดนไกล เดินทางเกวียนสอนนักเรียนเด็กบ้านไพล แม้นยากไร้มากเพียงใดใจสู้ทน ผ่านเวลาสอนศิษย์มาหลายสิบปี สร้างทางนี้ที่สดใสให้ศิษย์ตน จากทางเกวียนแปรผันเปลี่ยนเป็นถนน ครูอำพลคนสร้างทางให้ศิษย์เดิน
สวัสดีครับ คุณครูอำพล ธรรมสุวรรณเพื่อนรัก ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อน ที่วันนี้ท่านก็ได้มาถึงเส้นชัย วันเกษียณอายุราชการ ตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคม ปี 2525 เราก็ได้มาบรรจุอยู่ที่โรงเรียนนี้ด้วยกัน 4 หนุ่มเลย ใน 4 หนุ่มนั้นนะโสดทั้งหมด เราก็มาใช้ชีวิตร่วมกันทำงานร่วมกัน กินอยู่หลับนอนอยู่ด้วยกัน แต่ด้วยผมอยู่กับท่านได้แค่ 4 ปี ผมก็จำเป็นจะต้องย้ายกลับบ้านด้วยเหตุผลของครอบครัว แต่ในระหว่าง 4 ปีที่ผมอยู่กับท่าน เราก็ใช้ชีวิตด้วยการทำงานก็มุ่งมั่น ได้เที่ยวสนุกสนาน ยังจำวันเก่าๆได้ดี เพราะเราไม่เคย แยกจากกันทางด้านจิตใจเลย เราอยู่ด้วยกันรักกัน เวลาไปเที่ยว ขึ้นไปเที่ยวน้ำตก ก็จะ ค่าย M16 ไปคนละกระบอก มีทหารนำ มา เที่ยวก็ยังมีความสุขแต่ต้องพกอาวุธไปด้วย อันนั้นก็คือในสมัยก่อนนั้น อยากจะมีเงินไว้ใช้ในโรงเรียนก็ไปรื้อหลังคากระเบื้องกัน อันนี้ก็คือภาพเก่าๆที่ยังจำได้การทำงานของเราก็สนุกสนานกันไปในรูปแบบของหนุ่ม ด้วยระยะเวลา ตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้39 ปีกว่าแล้ว ก็ขอชื่นชมท่าน ในสี่หนุ่มเนี่ยมีท่านคนเดียวเท่านั้น ที่มาถึงเส้นชัยก็คือไม่ไปไหนเลย อยู่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้โรงเรียนเดียวร่มเกล้า อีกสามหนุ่มก็แยกย้ายกันไปตามวิถีชีวิตของตนเอง แล้วก็เช่นเดียวกัน ท่านเกษียณผมก็เกษียณเหมือนกัน แต่วันนี้ผมต้องแสดงความยินดีกับท่าน ชื่นชมท่าน ขอให้ท่านมีความสุข ท่านชนะแล้ว นะตัวท่านเองแล้วหลังจากนี้ท่านก็จะไปใช้ชีวิต บั้นปลายหลังจากเกษียณอายุการเป็นชีวิตจริงๆของท่าน ก็ขอให้ท่านได้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ในท้ายที่สุดนี้ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ จงอภิบาลประทานพร ปกป้องคุ้มครองคุณครู อำพลธรรมสุวรรณ เจริญด้วยจตุรพิธพรไทยทั้งสี่ประการก็คือ อายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบูรณ์ตลอดไป ครับสวัสดีเพื่อน
Hi, how are you? อำพล เราเสนอนะ คงหวังว่าเพื่อนคงจะจำได้นะครับ วันนี้ เรามาเซอร์ไพรส์เพื่อนนะครับ ยามที่เพื่อนได้เกษียณอายุราชการ เราคงไม่มีโอกาสที่จะไป พบหรือพบปะสังสรรค์ในงานเลี้ยง ในวันเกษียณของเพื่อน เนื่องจากสถานการณ์ณช่วงนี้ก็โควิดกำลังระบาด ก็ขอให้เพื่อนมีความสุขก็แล้วกันนะครับ ความประทับใจที่เราอยู่ด้วยกันนะครับ ในวันที่ 3 พฤษภาคม พศ 2525 วันที่เราบรรจุพร้อมกันนะครับ ทั้ง 4 คนนะหวังว่าเพื่อนคงจำได้ นะครับ ในขณะนั้น น้ำไฟก็ไม่มีนะแต่เราก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะได้กินด้วยกัน ได้รับประทานอาหารร่วมกันทำกับข้าวนะครับ แบ่งหน้าที่กันนะครับ ก็ถึงเวลาเราก็ไปทำหน้าที่การสอนนะเพื่อให้เยาวชนของชาติ มีความรู้ความสามารถที่จะช่วยพัฒนาตนเอง ให้เป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไป แล้วไม่ พอถึงวันเพื่อนทำหน้าที่ ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เพื่อนอยู่โรงเรียนนี้จนถึงอายุครบ 60 ปีนะครับก็ประมาณ 39-40 ปีที่เพื่อนอยู่ที่นี่ เพราะเพื่อนนี่มีอุปนิสัยนะครับในเวลาที่เราอยู่ด้วยกันก็คือเพื่อนเป็นคนที่นะครับอุปนิสัยที่ น่ารักนะฮะรูปหล่อ แล้วก็สะอาดนะครับแล้วก็พูดน้อยนะครับแต่มีความจริงใจ ในการรักเพื่อนนะครับในขณะที่เราอยู่ด้วยกัน ความประทับใจในครั้งหนึ่งนะครับก็เพื่อนได้มีเวลาว่างนะครับไปตกปลา เพื่อนก็ได้ปลามาก็มาเผื่อไปให้เรากินนะครับเราก็ยัง ดีใจนะครับที่เพื่อน ไม่ลืมเราแล้วก็ ขอขอบคุณเพื่อนนะครับที่ทำให้เรา ได้มีความสุข นะอย่างยั่งยืนในขณะที่เราอยู่ด้วยกันในขณะนั้น และอีกหลายๆเรื่องนะครับที่เราได้อยู่ด้วยกันก็คือเล่นกีฬาเนาะก็มีกีฬาอำเภอนะแล้วก็เล่นกีฬาวอลเลย์บอล ก็ไปชนะบ้างแพ้บ้างนะครับเพื่อมิตรภาพในการพบปะสังสรรค์ในแต่ละกลุ่ม ในสมัยนั้นก็เป็นความสุขนะที่ไม่สามารถที่จะ ถ่ายทอดให้ถึงในวันนี้ได้แต่อยู่ในความทรงจำ <coughs> ของเรา นะครับเนื่องจากวันเวลามาถึงนะครับก็ขอฝากนะบทกลอนเล็กๆน้อยๆนะครับที่ให้เพื่อนได้ประทับใจ 60 วัน 60 เดือน 60 ปี 60 ที่ทุกคนควรเตรียมไว้ 60 ปีที่เกษียณการงานไป 60 วัยขอให้เพื่อนมีความสุขอย่างยั่งยืน บ๊ายบายเพื่อนรักขอโชคดีนะครับ
ศรัทธามากพอ หลวงพ่อโสธรนำใจ สู่บ้านป่าบ้านไพรชายแดนเบื้องบูรพา หนุ่มเมืองแปดริ้ว สองมือเคยหิ้ววิชา เป็นครูสอนเด็กบ้านป่านำพาวิชามาให้
ตามรอยทางเกวียน ขีดเขียนบนความขัดสน ผ่านเรื่องทุกทน ผจญปัญหาใดๆ สองมือครูสร้างเส้นทางเพื่อเด็กก้าวไกล หวังเพียงเห็นเด็กบ้านไพร ให้มีหนทางสว่าง
ศรัทธา แรงหวังพลังเกิดผล คุณครูอำพล ดังคนผู้สร้างเส้นทาง บนพื้นดินพ่อ ไม่คิดย่อท้อจืดจาง วันนี้เห็นทางสว่างเห็นศิษย์ทุกคนใฝ่ดี ศรัทธาเกินพอ หลวงพ่อโสธรคำใจ ครูบ้านป่าบ้านไพร รับใช้แผ่นดินหลายปี ศิษย์ร้องกล่าวขานตำนานแห่งความภักดี โรงเรียนร่มเกล้าที่นี้จารึกครูดีครูชื่ออำพล ศรัทธา แรงหวังพลังเกิดผล คุณครูอำพล ดังคนผู้สร้างเส้นทาง บนพื้นดินพ่อ ไม่คิดย่อท้อจืดจาง วันนี้เห็นทางสว่างเห็นศิษย์ทุกคนใฝ่ดี
ศรัทธาเกินพอ หลวงพ่อโสธรคำใจ ครูบ้านป่าบ้านไพร รับใช้แผ่นดินหลายปี ศิษย์ร้องกล่าวขานตำนานแห่งความภักดี โรงเรียนร่มเกล้าถิ่นนี้จารึกครูดีครูชื่ออำพล ศิษย์ร้องกล่าวขานตำนานแห่งความภักดี โรงเรียนร่มเกล้าถิ่นนี้รวมส่งครูดี ครูชื่ออำพล